ของเจ้าวาดที่รับการแต่งตั้งแล้วนั้น
บูชาพระรัตนตรัยขอกราบนามพระคุณทุก
ที่ 9/2557 7 อาศัยอำนาจตามความในข้อ 27 2541 ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พุทธศักราช 2505 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2505 แก้ไขเพิ่มเติม โดยพระราชบัญญัติข้อบังคับระเบียบคำสั่งมติประกาศของมหาเถรสมาคมเชิญ พระสุธีพรหมคุณเจ้าคณะจังหวัดนครนายก เจ้าวาด ที่ 8/2000 พุทธศักราช 2557 โดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2535 จึงแต่งตั้งให้เอก วัดอัมพาสิริวงศ์อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก
ทิตปันลันเกสีเสปทวิปุทะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโตปโมทติสนะทัตตังสุมังคารังสุปปาตังสุจิตังสิกโนสุโมโหโตจะสิ อังพระมจาริสุปทาทินังกายกรรมังวาจากรรมัง
เนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิเวระมณีสิกขา พระธรรม
พุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะสัมพุทธัสสะยังปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉาหัสเกปัญจสตสหัสสะอหังเตสังธัมมังนมการานุภาเวนะสเวหเนตาอันสันตุเสสโตสังฆัญจะอาทะเรนะนมามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสาเพอุปัตถเวอเนกาเหสิโนนะโมพุทธมธัมมาสสาธุกังนะโมโอมะติโหตุสัพพทานะโมตัส
วิสุทธังสุทังธัมมจักขปวัต
โมโพจุนติโกอนุทายนิพพานายสังวาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีว
มันจะสังปวัตเตติโสทิจลาตวาสินังเสโกเสขันธโตราชาทธมาโนอภิคนังยะถาอันตตมรตนัตยานุภาเวนะกตปุญญา